นางสาวกุลพรพัฒน์วงมาจารพิญญา ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทไทยสมายล์บัส หรือ TSB เข้ารับรางวัลโล่เกียรติคุณ องค์กรดีเด่นสมาคมแห่งสถาบันพระปกเกล้า ในงาน 5 กันยาวันสถาบันพระปกเกล้าประจำปี 2567 โดยรางวัลดังกล่าวมอบให้แก่องค์กรดีเด่น เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับองค์กรที่ประกอบคุณงามความดีต่อประเทศชาติและสังคม มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ต่อส่วนรวม ซึ่งงานในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษพรเพชรวิชิตชลชัย อดีตประธานวุฒิสภา ให้เกียรติเป็นผู้มอบรางวัล พร้อมกับนายวันมูฮัมหมัดนอมัทา ประธานรัฐสภา ที่เป็นแขกกิตติมศักดิ์มาร่วมแสดงความยินดี นางสาวกุลพรพัฒน์บอกว่ารางวัลนี้ถือเป็นกำลังใจให้กับพนักงานไทยสมายล์บัสทุกคน ที่ร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะของประเทศไทย ยกระดับการให้บริการรถเมล์โดยสารพลังงานไฟฟ้า เพื่อให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายด้วยรถเมล์ที่ใช้พลังงานสะอาด ปราศจากการปล่อยมลพิษออกสู่อากาศ ที่ปัจจุบันมีรถให้บริการอยู่ทั้งสิ้น 2,350 คัน ครอบคลุม 123 เส้นทาง ทั่วกรุงเทพและปริมณฑล 5 จังหวัด ซึ่งรางวัลนี้เป็นแรงผลักดันสำคัญขององค์กร ให้เป็นบริษัทขนส่งสาธารณะของคนไทย เพื่อคนไทยที่ดียิ่งขึ้นต่อไป ทั้งนี้บริษัทจะยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าพัฒนารถเมล์ไทย ให้ทัดเทียมต่างประเทศ เป็นหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ให้ตรงกับความต้องการและความปลอดภัยของผู้โดยสารสูงสุด ควบคู่ไปกับการเดินทางที่คุ้มค่า ด้วยการจ่ายค่าโดยสารผ่านบัตร Hop Card ด้วย Daily Max Fare ค่าโดยสาร 40 บาทตลอดวัน สำหรับงาน 5 กันยาวันสถาบันพระปกเกล้า นอกจากจะมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบรางวัลองค์กรดีเด่น และศิษย์เก่าดีเด่นแล้ว ยังถือเป็นวาระโอกาสสำคัญ ประจำปีในการเฉลิมฉลองวันคล้ายวันสถาปนาสถาบันพระปกเกล้า มีการจัดการแสดงมุทิตาจิตแด่คณะอาจารย์สถาบันพระปกเกล้า รวมถึงการเป็นศูนย์รวมพบปะสังสรรค์ของเหล่าบรรดาศิษย์เก่า และศิษย์ใหม่ของสถาบันพระปกเกล้าทุกรุ่นทุกหลักสูตร